สวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกท่านด้วยนะครับ มาพบกับผม จี จี Movie และคลิปนี้ผมก็จะมาสปอยเรื่องจิตวิญญาณเทพอสูรตอนที่หนึ่งเมื่อไม่กี่ปีก่อนหน้านี้นะครับผมมีมังกรฟ้าตนหนึ่ง ซึ่งมันนั้นเนี่ยก็ได้ปรากฏกายออกมาจากที่คุมขังของมันไปแล้ว และมันก็มีชายคนหนึ่ง ชายคนนี้ก็จะมีนามเลยว่าเว่ยเหมิง เขาเป็นคนที่ได้ทำการไล่ตามมังกรฟ้าตนนี้ไปจนกระทั่งไปถึงที่แห่งหนึ่งอย่างดุเดือดและไม่ผ่อนปรนมังกรฟ้าเนี่ยนะครับก็จึงได้ทำการพ่นเปลวเพลิงของมันให้ได้ออกมาไปบ้างเลย เพื่อหวังที่ก็จะกำลาบชายผู้นี้ให้ลงไปให้ได้สำเร็จ แต่ว่าเขานั้นก็ยังได้ใช้เคล็ดวิชาตาไข่ออกมา เป็นวิชาตาไข่เทพเจ้า ก็เพื่อที่จะโจมตีสวนกลับมาใส่มังกรฟ้า แต่ว่าในตอนแรกนั้นมันก็ดูเหมือนกับว่าก็จะยังไม่สามารถใช้เพื่อจับมังกรฟ้าตนนี้ไปได้สำเร็จเสร็จสิ้นเลย แต่ว่ามังกรมันก็ยังไม่ตายทำการหลุดออกมาจากที่คุมขังได้สำเร็จ และเมื่อมันก็ได้ฝ่ากงตาข่ายสายฟ้าอันนี้มาได้สำเร็จเสร็จสิ้น แต่ว่ามังกรนะครับก็เลยได้มาเจอเข้าไปเลยกับเวทมนต์สายฟ้าชนิดหนึ่ง ก็เลยได้เข้ามาช็อตโจมตีใส่มันเข้าไปอย่างจังไปใหม่อีกครั้งและจนกระทั่งตัวของมังกรฟ้านั้นก็ถึงกับต้องล่วงตกลงมาที่พื้นแห่งนี้ไปเลยใหม่อีกครั้งหนึ่งในพริบตานั่นเองลำตัวของเจ้ามังกรนั้นก็จึงได้มาเปล่งแสงออกมาแล้วก็หายตัวไปกับกลีบเมฆอย่างไร้ร่องรอย และผลก็ปรากฏว่ามังกรฟ้าก็ได้กลับกลายเป็นหนอนตัวจิ๋วไปซะอย่างนั้น ฉากก็จะตัดมาเลยที่พระเอกของเราในสมัยวัยรุ่น ซึ่งตัวของเขาเองนั้นก็กำลังทำการวิ่งหนีฝูงหมาป่าขนาดยักษ์ไปอยู่ และพวกตัวโกงเนี่ยนะครับผมมันนั้นก็มีความต้องการที่จะมาทำการจับกุมตระกูลชื่อของพระเอกเอาไว้ให้มันจงได้ และเหตุผลเนี่ยมันก็เป็นเพราะว่าหัวหน้าของพวกมันนั้นก็ได้ทำการปลูกฝังเมล็ดพันธุ์ปีศาจเหล่านี้ให้ได้เข้าไปอยู่ในตัวของผู้คนในตระกูลชือไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และมันเนี่ยก็กะเลยว่าถ้าหากเมล็ดพันธุ์เหล่านี้นั้นได้เติบโตขึ้นมาไปแล้วเมื่อไหร่มันก็จะมาทำการสูบเอาพลังงานปีศาจเหล่านี้จากพวกพระเอกไปเลยนั่นเอง และถ้าหากว่าใครก็ตามก็บังอาจที่จะมาขัดขืนกับตัวของมันไปไม่ยอมทำตามคำสั่งก็จะต้องมาถูกพวกมันฆ่าล้างสังหารไปนั่นเองนะครับ และทันใดนั้นเองจู่ๆมันเนี่ยก็จึงได้เกิดเป็นปรากฏการณ์ที่มันนั้นก็ไม่คาดฝันได้เกิดขึ้นมาแล้วณที่แห่งนี้ และมันเนี่ยก็เป็นเพราะว่ามันได้มีตัวโกงคนหนึ่ง มันนั้นก็เกิดควบคุมพลังปีศาจในร่างกายของมันขึ้นมาไม่ได้ทำให้พริบตานั้นปีศาจในร่างกายของมัน จู่ๆก็จึงได้มาเกิดอาการคลุ้มคลั่งเกิดขึ้นมาไปแล้วตอนนี้ทำให้ทันใดนั้นเองหัวหน้าของพวกตัวโกงมันก็จึงได้โผล่มาไปในทันทีแล้วนะครับและตัวของมันเองนั้นก็มีพลังมหาศาลและก็สามารถที่จะควบคุมใช้งานปีศาจเหล่านี้ไปได้อีกด้วยนั่นเองเรียกได้เลยเนี่ยนะครับว่ามันนั้นก็มีพลังที่ก็จะเทพเป็นอย่างมากแต่ว่าพระเอกของเราเขาเนี่ยก็ไม่ยอมแพ้ต่อตัวมันไปอีกเช่นเดียวกันและพระเอกนั้นเขาเนี่ยนะครับก็ได้คิดในใจไปเลยว่าข้าเองน่ะนะก็จะต้องทำการช่วยเหลือเหล่าผู้คนต่างๆในตระกูลชือของข้าไปให้จงได้เลยล่ะตัวของเขาเองนั้นก็จึงได้พุ่งเข้าไปซัดพลังโจมตีไปเลยกับไอตัวโกงผู้นี้ซึ่งตัวโกงเนี่ยมันก็จึงได้บอกต่อไปเลยนะครับว่าความกล้าหาญของเจ้าเนี่ยนะก็ขอชื่นชมเลยมันก็น่าประทับใจเป็นอย่างมากแต่ก็ขอบอกตามตรงว่าเจ้านั้นก็ยังคงห่างชั้นกับข้ามากๆเลยล่ะพลังเจ้าในตอนนี้มันก็ยังมีไม่เพียงพอที่ก็จะสามารถมาเอาชนะข้าคนนี้ไปได้หรอกต่อมานะครับพระเอกเขานั้นก็ได้ต่อสู้พ่ายแพ้กับไอ้เจ้าตัวโกงและก็จึงได้ถูกนำตัวมาขังเอาไว้ที่เกาะแห่งหนึ่งเพื่อที่จะมารวมตัวกับผู้คนต่างๆในที่แห่งนี้และหัวหน้าตัวโกงมันนั้นก็จึงได้บอกต่อไปทันทีนะครับว่าเมล็ดพันธุ์ปีศาจเหล่านี้จงปลูกฝังพวกมันให้อย่างดีด้วยล่ะและเมื่อมันได้เติบโตไปแล้วและเดี๋ยวข้าเนี่ยนะก็จะกลับมาหาเจ้าก็เพื่อที่จะได้มาเอาพลังปีศาจจากพวกมันไปยังไงล่ะฉากก็จะตัดมาไปเลยที่เกาะรกร้างแห่งหนึ่งจากนั้นเนี่ยนะครับผู้คนในตระกูลชือของพระเอกกับทุกๆคนนั้นก็จึงได้ถูกนำตัวมาทรมานไปอยู่ที่นี่และใครที่สามารถมีชีวิตอยู่ต่อรอดไปได้แล้วล่ะก็พวกเขาเนี่ยนะครับก็จะมีพลังปีศาจในตัวที่มันก็จะเพิ่มสูงขึ้นมาซึ่งพระเอกของเรานั้นเขาเนี่ยก็ดูเหมือนกับว่าก็จะกำลังหวงสร้อยคออันนี้เป็นอย่างมากเลยทีเดียวแต่ถ้าว่าหนังก็จะยังไม่ได้เฉลยบอกไปนะครับว่ามันเนี่ยก็คือสร้อยอะไรและพระเอกเขาก็ไปได้รับสร้อยเส้นนี้มาจากไหนกันและจากนั้นต่อมาตัวโกงเนี่ยมันก็จึงได้ใช้พลังของมันก็เพื่อที่จะเรียกอสูรออกมาให้ไล่โจมตีใส่ทุกคนณที่แห่งนี้จากนั้นมันก็ได้มีผีอ้วนคนหนึ่งซึ่งเขาก็ได้ทำการผลักให้คนอื่นๆนั้นได้ไปโดนอสูรกินไปก่อนเพื่อที่ตัวของมันเองมันก็จะได้มาเอาชีวิตรอดไปได้นะครับผมแต่ว่าไอ้เจ้าหมอนี่มันก็กลับได้รับคำชมเชยจากตัวโกงไปเลยว่าทำได้ดีมากและต่อมาพระเอกของเราเขานั้นก็เลยได้มาถูกอสูรหมาป่าเข้าชนไปอย่างจังเลยนั่นเองจนกระทั่งสร้อยของพระเอกมันนั้นนะก็ถึงกับได้ร่วงตกลงมาใหม่ที่พื้นไปแล้วนะครับและนอกจากนั้นแล้วมันเนี่ยก็ยังได้มีแม่นางคนหนึ่งซึ่งนางเนี่ยก็กำลังที่จะโดนหมาป่าเข้ามาขย้ำซึ่งพระเอกที่ได้เห็นนางก็จึงต้องมาตัดสินใจ เลือกไปเลยเนี่ยนะครับว่าพระเอกเขาก็จะเข้าไปหยิบสร้อยคอหรือว่าก็จะเข้าไปช่วยเหลือตัวของแม่นางคนนี้ซึ่งก็แน่นอนเนี่ยนะครับว่าพระเอกเขานั้นก็เลือกที่จะทำการกระโดดมาแล้วก็ปกป้องนางเอาไว้ได้สำเร็จเสร็จสิ้นพระเอกเขานั้นนะก็เลยต้องมาโดนหมาป่ามันจัดการไล่ซัดพลังเข้ามาโจมตีใส่พระเอกไปด้วยความดุเดือดทำให้พระเอกของเราเขานั้นนะก็ถึงกับต้องหลบการโจมตีอย่างต่อเนื่องไปจากมันแต่ทว่าพระเอกนั้นเขาเนี่ยก็ยังคงสามารถที่จะทำการกระโดดหลบทุกท่วงท่าการโจมตีจากหมาป่ามันมาได้สำเร็จจนหมดสิ้นพระเอกเขาก็ยังได้รับบาดเจ็บมาเพียงแค่เล็กน้อยก็เท่านั้นและจากนั้นต่อมาตัวโกงมันก็ได้ประกาศว่าการทดสอบในวันแรกนี้มันเนี่ยก็ได้มาจบสิ้นลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วล่ะตัวโกงมันจึงได้บอกต่อว่าให้ทุกๆคนณที่แห่งนี้นั้นก็ไปรวมตัวแยกห้องแล้วก็พักผ่อนกันไปได้และในวันพรุ่งนี้มันก็จะมีสื่อการประลองอีกครั้งหนึ่งก็จะเป็นบททดสอบที่ทุกคนก็จะต้องมาเจอแน่นอนเลยนะครับว่าทุกคนก็จะต้องหาทางเพื่อที่จะได้เอาชีวิตรอดไปจากเกาะแห่งนี้ไปให้มันจงได้เลยนะครับผมและจากนั้นต่อมาพระเอกเขานั้นก็จึงได้มาทำการเก็บสร้อยคอของเขาให้มันได้คืนไปใหม่แต่ว่าทันใดนั้นเองพี่อ้วนก็เลยได้เดินมาเหยียบมือของพระเอกพร้อมกับก็ได้บอกต่อไปว่าเจ้าเนี่ยนะข้าก็ได้ข่าวมาว่าเจ้าก็เป็นถึงนายน้อยแห่งตระกูลชือแบบนั้นใช่หรือไม่กันล่ะนะแต่ก็ขอบอกให้ว่าเมื่อเจ้าก็ได้มาอาศัยอยู่ที่บนเกาะแห่งนี้ไปพร้อมกับพวกเราไปแล้วเมื่อไหร่แล้วล่ะก็ทุกๆคนณที่นี่นะก็จะถือได้เลยว่าเท่าเทียมกันยังไงกันล่ะและจากนั้นพอตกดึกนะนะครับและแม่นางคนนี้นางเนี่ยก็จึงได้เข้ามากล่าวแล้วก็ขอบคุณต่อตัวของพระเอกไปและนางก็ยังได้เข้ามาช่วยเหลือพระเอกในการทำแผลต่อไปอีกด้วยเลยนั่นเองและพระเอกเขานั้นก็เลยได้แนะนำตัวแบบต่อไปเลยนะครับว่าตัวเขานั้นก็มีนามเลยว่าชือโม่และต่อมาพระเอกเขานั้นเนี่ยก็ยังคงเดินต่อเข้ามาในป่าเมื่อตามรุ่งสางได้มาถึงเห็นเพราะว่าเขานั้นก็จะต้องมาหาทางเพื่อที่ตนเองนั้นก็จะได้สามารถมาเอาชีวิตและรอดตายไปจากที่เกาะมรณะแห่งนี้ไปให้มันจงได้เลยซึ่งแผนของพระเอกนั้นเขาเนี่ยก็กะเลยนะครับว่าเขาก็จะได้นำหินวิญญาณที่ก็พอจะมีหลงเหลืออยู่บ้างนำมาและมันมาใช้หลอกล่อเพื่อที่จะเป็นการจับสัตว์วิญญาณเพื่อที่จะทำสนธิสัญญากับมันและจากนั้นต่อมาพระเอกเขานั้นนะก็เลยได้มาพบเจอไปเลยกับเจ้ามังกรตนหนึ่งซึ่งก็จะเป็นมังกรฟ้าที่ก็อยู่ในตอนต้นเรื่องนั่นเองนะครับผมซึ่งพระเอกเนี่ยก็ได้เจอมันไปด้วยความบังเอิญแต่ว่าเขาก็มีความคิดว่าเจ้าหนอนตัวนี้มันก็คงจะไม่สามารถช่วยเขาต่อสู้ไปได้ไหวแน่นอนพระเอกก็จึงต้องทำการเริ่มแผนการในการจับอสูรวิญญาณไปต่อซึ่งมังกรเนี่ยนะครับมันเนี่ยก็ไม่มีที่ไป มันก็จึงต้องขออาสาติดตามตัวของพระเอกมาด้วยไปอีกนั่นเองและต่อมาพระเอกนั้นเขาเนี่ยก็เลยได้มาเจอเข้าไปกับจิ้งจอกจันทราตนหนึ่งซึ่งมันก็นับได้ว่ามีขนาดตัวที่ก็เล็กเป็นอย่างมากทำให้พระเอกของเราที่เดิมทีนั้นเขาเนี่ยก็มีหินวิญญาณอยู่กับตัวไม่มากนักไม่พอมากที่จะจับสัตว์ขนาดใหญ่ได้ทำให้พระเอกก็จึงต้องมาจับจิ้งจอกจันทราตัวนี้เพื่อที่จะได้มาทำสัญญากับตัวมันไปก่อนแต่ว่าพระเอกเขานั้นก็ยังไม่ได้รู้เลยนะนะครับว่าพลังที่แท้จริงของจิ้งจอกจันทรานั้นมันเนี่ยก็มีมากมหาศาลหรือว่าเป็นสัตว์วิญญาณที่มันก็อ่อนแอไปกันแน่ต่อมาพระเอกเขานั้นเนี่ยก็เลยได้ทำการทดสอบพลังของมันไปแบบขั้นแรกนะครับซึ่งมันนั้นก็จะเป็นการทดสอบไปด้วยกับดักอันหนึ่งแต่มันก็ดูเหมือนกับว่าจิ้งจอกจันทรานั้นก็สามารถที่จะหลุดพ้นจากกับดักพระเอกมาได้อย่างง่ายดายเลยอีกด้วยและมันนั้นเนี่ยก็กำลังที่จะหลบหนีไปได้สำเร็จอีกแต่ว่าทันใดนั้นเองหนอนมังกรของพระเอกมันเนี่ยก็ได้ทำการปล่อยเส้นใยออกมาก็เพื่อที่จะเป็นการช่วยพระเอกในการเข้าไปจับกุมจิ้งจอกตนนี้มันมาได้สำเร็จแล้วซึ่งในตอนแรกจิ้งจอกเนี่ยนะครับคุ้มมันเนี่ยก็ไม่ค่อยที่จะชอบพระเอกของเรามากนักแต่ว่าเมื่อพระเอกเขานั้นเนี่ยก็เลยได้ใช้ความจริงใจเพื่อเข้าไปพูดคุยแล้วก็บอกกับมันไปต่อเลยนะครับว่าที่ป่าแห่งนี้แน่นะมันนั้นก็เป็นป่าที่อันตรายเป็นอย่างมากเลยละมันเนี่ยก็นับได้ว่ามีอสูรขนาดใหญ่ได้อาศัยปะปนกับพวกเจ้าแบบเยอะแยะมากมายเลยนะและทั้งตัวเจ้ากับข้าเนี่ยก็จำเป็นที่ต้องการที่จะแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นใช่หรือไม่ก็เพื่อที่จะได้เอาตัวรอดไปจากสถานที่แห่งนี้ไปให้มันได้ยังไงกันล่ะและถ้าหากว่าสองเรานั้นได้มาทำสัญญากันไปเป็นที่เรียบร้อยทั้งเจ้าและก็ข้าน่ะเราก็จะได้รับความแข็งแกร่งที่เพิ่มมากขึ้นแบบพร้อมๆกันอีกด้วยเจ้าได้รับการบ่มเพาะพลังจากข้าส่วนข้าก็จะได้หยิบยืมพลังจากเจ้าไปเช่นกันถึงเมื่อจิ้งจอกตนนี้นานก็ได้มาเห็นไปแล้วถึงเจตนารมณ์ที่ดีของพระเอกไปนะครับที่เขาก็ต้องการที่จะทำสนธิสัญญากับมันในที่สุดจิ้งจอกจันทรานั้นก็เลยได้มายอมทำสัญญากับพระเอกของเราไปในทันทีโดยที่พระเอกนั้นเขาเนี่ยก็จะได้มีเจ้ามังกรฟ้าอยู่เคียงข้างคอยให้กำลังใจไปอยู่ด้วยและต่อมานะครับผมตกดึกของวันนั้นเองพระเอกเขานั้นก็เลยได้มาเจอเอาไปเลยกับตัวของพี่อ้วนจึงมันนะก็ได้เข้ามาบอกไปเลยว่านี่เจ้านะเป็นถึงนายน้อยแห่งตระกูลฉือใช่หรือไม่และเป็นเพราะแบบนั้นแล้วเจ้าเนี่ยก็คงที่จะมีหินวิญญาณได้ซ่อนอยู่ในตัวเองแบบเยอะแยะมากมายเจ้าเนี่ยก็จงส่งมอบหินวิญญาณเหล่านั้นมาให้กับตัวข้า ไปแต่เสียดีๆเลยนะไม่อย่างนั้นก็จะหาว่าข้าไม่เตือนข้าเนี่ยก็จะทำการสั่งให้อสูรหมาป่าของข้าเข้าไปขย้ำทั้งตัวของเจ้าและก็จิ้งจอกตัวนั้นไปด้วยซึ่งก็แน่นอนนะครับผมพระเอกเนี่ยก็ไม่มีให้มันมันเนี่ยก็เลยได้รีบสั่งให้อสูรหมาป่านั้นได้เข้ามาทำการขย้ำจิ้งจอกของพระเอกไปเลยเป็นรายแรกแต่ทว่าผลลัพธ์ก็ได้ปรากฏออกมาว่าจิ้งจอกจันทราของพระเอกนั้นมันเนี่ยก็กลับสามารถเคลื่อนที่ไปด้วยความเร็วที่มันนั้นก็สูงเป็นอย่างมากจนกระทั่งมันก็ถึงกับทำให้หมาป่าของไอ้เจ้าตัวโกงมันเนี่ยก็เลยต้องมาโมโหจัดและก็รีบเร่งไล่ตามอสูรจิ้งจอกแบบต่อไปด้วยความที่มันนั้นก็บ้าคลั่งเป็นอย่างมากและทันใดนั้นเองนะครับผมจิ้งจอกของพระเอกนั้นก็จึงได้ทำการเรืองแสงออกมาและก็ยังได้วาร์ปหลบทุกๆการโจมตีจากไอ้เจ้าตัวโกงมันมาได้สำเร็จไปอย่างรวดเร็วและนอกจากนั้นแล้วก็ยังได้พุ่งเข้าไปปะทะกับมันโดยตรงโดยการที่ก็ใช้กรงเล็บโจมตีเข้าไปใส่หมาป่าและมันนั้นนะก็จึงแต่ก่อให้เกิดความเจ็บปวดทรมานแบบสุดๆไปให้กับหมาป่าไปได้และจากนั้นมันนะนะครับก็จะเป็นจิ้งจอกจันทราของพระเอกที่เป็นฝ่ายไล่ต้อนหมาป่าของตัวโกงจัดการไล่ซัดพลังและก็โจมตีไปใส่เป็นการเอาคืนหมาป่าของมันไปบ้างซึ่งจิ้งจอกจันทรานั้นก็จะเรียกได้เลยนะครับว่ามีระดับความแข็งแกร่งที่มันนั้นก็จะสูงมากยิ่งไปกว่าหมาป่าของไอ้เจ้าตัวโกงแบบถึงหลายเท่ากันไปเลยทีเดียวและจากนั้นพระเอกเขาก็จึงได้บอกต่อให้จิ้งจอกได้แสดงระดับพลังที่แท้จริงของมันให้ได้ออกมาในทันทีเลยอีกนะครับและในพริบตานั้นจิ้งจอกจันทราเนี่ยก็จึงได้ทำการเปิดเผยร่างที่แท้จริงของมันให้ได้ออกมาก็เพื่อที่จะได้เข้าไปต่อสู้แล้วก็ซัดกับหมาป่าของตัวโกงไปต่ออีกครั้งหนึ่งโดยความที่ก็ดุเดือดแบบสุดๆและพี่อ้วนที่ได้เห็นถึงระดับพลังของจิ้งจอกจันทราเขานั้นนะก็ถึงกับต้องมาตกใจเป็นอย่างมากที่พระเอกนั้นจู่ๆก็ได้ครอบครองพลังของอสูรที่มีความแข็งแกร่งแบบมากมายมหาศาลแบบนี้ตัวของมันเองก็จึงได้มารับรู้ไปด้วยเช่นเดียวกันว่าถ้าหากมันนะครับไม่ยอมรีบมากำจัดพระเอกทิ้งไปแล้วล่ะก็ตัวมันเนี่ยก็จะต้องมาต่อสู้กับพระเอกที่บนเวทีในวันพรุ่งนี้ไปอยู่ดีนั่นเองและมันก็คงที่จะเป็นฝ่ายพ่ายแพ้ไปมันนะก็เลยได้สั่งให้หมาป่าของมันนั้นได้พุ่งเข้ามาซัดโจมตีอย่างต่อเนื่องซึ่งในตอนนี้หมาป่าของไอ้เจ้าตัวโกงมันนั้นนะก็เลยได้ใช้พลังขั้นสุดยอดก็จะเป็นพลังกระหายเลือดให้ได้ออกมาไปบ้างมันก็จะทำให้ความเร็วของมันได้เพิ่มสูงขึ้นมาแบบมากมหาศาลต่อมาหมาป่าก็เลยได้เข้ามาปะทะไปใหม่อีกครั้งหนึ่งนั่นเองนะครับและเมื่อมันก็กำลังที่จะทำการพุ่งเข้ามาโจมตีทำลายร่างกายพระเอกไปแต่ทว่าทันใดนั้นเอง จู่ๆจิ้งจอกจันทราของพระเอกนั้นมันเนี่ยก็ได้ทำการใช้พลังขั้นสุดยอดให้ก็ได้ออกมาไปบ้างซึ่งมันนั้นเนี่ยก็จะเป็นพลังกรงเล็บจันทราก็ได้โจมตีเข้าไปและในที่สุดก็สามารถที่จะโค่นอสูรหมาป่าตนนี้ของไอ้เจ้าตัวโกงมันมาได้สำเร็จไปแล้วก็จะจบไปก่อนนะครับใน อี พี แรกของเรื่องนี้ก็ถ้าหากว่าทุกคนชื่นชอบก็สามารถกดไลค์แชร์กดกระดิ่งแล้วก็คอมเมนต์บอกผมเอาไว้ได้นะครับก็ถ้ามีคนชอบเรื่องนี้เยอะเนี่ยผมก็จะมาสปอยต่อให้เหมือนเดิมและสำหรับในวิดีโอนี้ขอบคุณทุกคนนะครับที่รับชมคลิปจนจบและผมทำหน้าที่เต็มที่แล้วต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ